โอเคเป็นไงบ้างพี่ชาย
นี่ รู้ฮะไปขอไฟฉายผมหน่อยพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมครับช่อง boon คนเดินป่าพาหลอนครับวันนี้ผมก็พาพี่พี่ FC นะครับกลับมานอนห้าง ที่ผมสร้างไว้กับเจนชัยนะครับ อันนี้ก็วันนี้เราก็จะมาต่อเติมห้างนะครับโดยการ ตอนนี้ที่กั้นข้างๆเรายังไม่มีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาต่อเติมกันนะครับแล้ววันนี้บรรยากาศเป็นใจแล้วครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับวันนี้ แล้วเมื่อรอบที่แล้วครับผมมากับเจนชัยนะครับได้ยินเสียงแปลกๆนะครับอันนี้เจนชัยได้ยินเสียงแปลกๆนะครับแล้วผมครับเห็นแสงอะไรไม่รู้ครับอยู่ข้างหลังห้างนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไรเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็ จะมาพิสูจน์กันครับว่ามันคือแสงอะไรกันแน่ โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนี่เลยแขกรับเชิญแล้วครับ เจนชัยครับวันนี
ผมสวัส้ดีครับผมเช่นเคยนะครับผมจากช่องเจนชัยนะครับโอเคครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์พวกผมสอง
ใช่
คนด้วยนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไป let's go
ครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงห้างแล้วนะครับนี่ครับ
นะครับผมแล้วก็เพื่อความฝน
เราก็จะขึ้นห้างตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมก็ให้ผมเนี่ยเอาไปชิดเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำต่อเติม
ฝั่งนู้น
ด้านข้างด้วยนะครับตรงนี้เรายังไม่มีที่กั้นด้านข้างนะครับ
เรา ปวดคนนะครับผมได้ ต่อ
แล้วก็
ได้มานะคนนะ
ก่อไฟข้างบนนะครับตอนนี้เรามีแฟนชิดแล้วนะครับ
แล้วก็ห้างเราเนี่ยพร้อม
บรรยากาศวันนี้
ไปดูใกล้กันนะครับเพราะว่า
ฟ้าก็ครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เจนชัยก็จะขึ้นห้างแล้วนะครับ นี่
มาดูด้านนี้
เดี๋ยวผมจะตัดไม้ให้เจนชัยขึ้นไปนะครับ
แล้วก็จะมาพิสูจน์อีกครั้งครับว่าสิ่งปริศนาที่
นี่ครับ เมื่
ผมได้ยินนั้นมันคืออะไรกันแน่
อรอบที่แล้วครับผม
ถ้าเป็นสัตว์ป่าเราก็จะได้ยินเสียง
อยู่บนห้างเนาะแล้วก็นอน เจนชัยนอนฝั่งนี้ผมนอนฝั่งนู้นนะครับ ก็
ผม
มาทางนี้ครับผมหันมาทางนี้แล้วก็
มากเลย
ผมเห็นแสงอะไรไม่รู้แสงสีขาวๆผมก็เลยงงๆครับด้านบนก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับมีต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับตรงต้นนี้นะครับเป็นต้น ตะแบกนะครับเป็นต้นตะแบกใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีเถาวัลย์ใหญ่ล้อมรอบด้วยนะครับนี่ครับ เป็นเถาวัลย์ใหญ่เลยครับ ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับคือแสงอะไรครับแต่ที่แปลกครับมันค่อยๆหายไปทีละข้างครับ โอเคเป็นไงบ้างพี่ชาย
พี่ได้ปะ
ได้
ผมเปิดแผลนิดหนึ่งนะ ระวังไม่ที่ตัวเลยต่อยผมไม่รู้พี่ ดูดิ ที่นิ้วบวมเลย ต่อย
ปล่อยขึ้นได้
โดนอะไรไม่รู้
โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต่อเติม สักเล็กน้อยเนาะคือกั้นข้างๆนะเจนชัยนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะกั้นข้างตรงนี้ โอเค สองอันสามอันพอ ต้องแขวนบนห้างเลยนะครับ จะหักไม้ก่อนเนาะ นี่วันนี้เอามาแล้ว
เข้ามาแล้ว นี่ดู เซียนชัยนะเซียนชัย อันนี้คือวิธีนี้พอสอนมันตั้งแต่เด็กแล้ว
เส้นใจก่อไฟครับ
นี่นะคุณผู้ชมนะ
โอเคน่าจะพอ
โอเคบอกเลย มึงบวมไปเริ่มเลย นี่อยู่บนห้าง ฝนแล้วก็ฝนไม่ได้มานะพี่วันนี้ เพียงแค่ลงมานะครับ
เดี๋ยวเปิดกระเป๋า
บวมไปเริ่มเลยพี่
ไม่มีสมองไหมครับห้างนี้ขาดมันไม่ได้สมอง
เฮ้ยพี่มันลำอ่ะ
มันคันอย่างนี้แหละ
ไหนนั่นที
สมองเก่า
เออนั่นแหละว่านชิบหาย ขอว่านะกอบ
นี่เรามีปลามาแล้วนะพี่ชาย
จะย้ายไงก่อน
เจนใช้ตัดไม้หน่อยนะ
นะ
ตัดไม้เสียบปลายางนะ
ได้ปะ อืม อืม
พอแล้วมั้ง
ฟิต อังกฤษเรียกว่านะ
ฟิต
ฟิต
โอ้โหเปลืองไม้ โอ้ ทายาเลย
มันแล้วมันจะแบบนี้มันจะกันซุก
อ๋อโอเค เอาอะไรมานะ ว้าวต่อ
อยู่อ่ะมั้ย
ไม่น่าอยู่นะ เชื่อไหม อยู่โอเค นี่ครับมัดต่อ
อะไรที่ไม่เป็นก็เรียนรู้ไว้
ใช่ หม้อต้มน้ำ
ฝุ่นเล่นหน่อย
ควันนะ
ควันเล่นเลย เรียบร้อย
เรียบไปปะ โอ้ ระวังเลอะดิน
ไม่ได้ทางอะไร ว้านิ้วบวมมันเริ่ม
แมงป่อง
ใช่ไหม เผาบนห้างนะครับ ได้ท่านผู้ชมนะแต่เราไม่สามารถที่จะมองไม่เห็นได้นะครับ
ใช่อธิบายถูก
อธิบายถูกแต่ว่าไม่สามารถที่จะ
เห็น
เห็น
เป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ย
ใช่ ก็วันนั้นเราก็ได้ยินเสียงปริศนาของพี่บู ใต้ห้างเลยนะครับผม สัตว์ป่านี่ถ้าผมว่าสัตว์ป่านี้มันไม่ดังแล้วหลายทีนะครับใต้ห้างเพราะว่า มันกลัวคนเนาะ กลัวคนอยู่แล้วพี่ถ้าป่านะมันอาจจะดังแบบรอบเดียวแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าทีนี้ก็อยู่ข้างล่างอยู่นั่นแหละแต่พอส่องไปก็ไม่เจอนะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผู้ชมนะวันนี้ผมกับพี่บูนะครับก็ได้มาพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ทำห้างปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ อีกอย่างไม่รู้ทำอะไรมานะท่านผู้ชมนะนี่ครับ บัวก็เริ่มดูท่านผู้ชม นี่ ก็เริ่มเลยอะ ไม่รู้นะ
แมงป่องปล่อย
ใช่มองไป อันนี้พี่บูซื้อมาปะ ซื้อมาปะ
เอามาจากที่บ้านอันนี้ของที่ไร่
สวยเนาะ ปลาใกล้สุกนะผู้ชมนะ
ใช่ครับตอนนี้
เขาปลาอย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวจะขึ้นห้างหรือว่าจะขึ้นเขาไม่ไหวนะครับกินพอประมาณเนาะ โอ้ย นี่เหลืองแวบเลย ยุงเยอะครับ
ปลาเป็นไงครับ
สุกแล้ว
โอ้ ไหนเจนชัยยกดิ โอ้
สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้วเอาเดี๋ยวเอาใส่นี้เลย กินมันนี่นะ เนื้อมัน
ยัง
มีค้างนะ
ไม่สุกอีก
เป็นไง
แกะเบือออกเลย
เนื้อแบบหวานฉ่ำ ปลาเผาของแท้
ของแท้ปลาเผาของแท้ นี่นะผู้ชมนะปลาเผาของแท้นะครับ
นี่ครับปลาเผาครับ แจ่ม
ใช่ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมกับเจนชัยนะครับ ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็กินมาม่ากับปลาเนาะเจนชัยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยว เราก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เจนชัยก็เตรียมตัวจะนอนแล้ว โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะเข้านอน ทีแรกว่าจะผูกเปลครับ แต่ ไม่ผูกดีกว่า นอนบนพื้นดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยว
ห้างมันเริ่มเลย <laughs> ห้างมันเริ่มเลยผู้เป
ใช่ ลมเย็นๆดีด้วยครับนี่วันนี้
ใช่
เหมือนอากาศจะอบๆเนาะแต่ก็เวลามีลมมาก็เย็นดีเนาะ
โอ้ในป่านี่ไม่อบเลยพี่เย็นอยู่ละ เนาะ
โอเคมีน้ำไว้โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วนะครับ
โอ้คุณนี่ทำ
บรรยากาศในป่านี้เงียบดีจริงๆเลย
โอ้บัวเป็นเริ่มเลย
โหเจนชัยโดน แมงป่องต่อยครับตอนที่จะปีนขึ้นห้างนะครับเนี่ยครับ บวมมาเลอะเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปหายาทานะพรุ่งนี้เช้า
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้านอนก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเจนชัยจะ นอนไม่หลับเอาคืนนี้ โอเคครับ โอ้ตรงนี้พอดีเลยเจนชัย โอเค โอ้มีการตกด้วยโอ้สุดยอดเลย วันนี้ดีนะเราทำกันตกเนาะ
อืม
โอ้
ดีนะมีการตกนะ
ก็ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะเข้านอนแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะปิดไฟแล้วครับ นี่ครับ นอนในป่าก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเราก็จะเข้ามานอนในป่ากันประมาณนี้ ก็เหมือนตอนเด็กๆครับที่เราชอบ เข้าไปสร้างบ้านต้นไม้ในป่านะ
ใช่
โอ้แบบสนุกมากครับตอนเด็กๆ ผมว่ามันเงียบดีนะเจนใจนะ
ลมแรงมากเลยพี่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะเข้านอนแล้ว
ใช่ห้างมันเริ่มเลย
สบาย
อืม
มีการตกแล้วไม่ต้องกลัวกิ้งตกลงไปเลย
ใช่ นั่งได้สบายเลยพี่นะแต่ว่าระวังไฟนิดหนึ่ง ดูดิทิ้งว่างอยู่บนเริ่มเลย
ไฟ เราก็ก่อไฟไว้ปลายเท้านะครับ
ใช่ครับ
ต้องใช้ไฟแล้ว
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยว จะลองตั้งกล้องไว้สักแป๊บนึงเนาะ
ครับ
ว่าจะมีสัตว์ป่าหรือว่าอะไรเดินมาหรือว่าอะไรมาใครมาเรียกเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวนอนก่อนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เราน่าจะปิดไฟแล้วไม่บูเนาะ
ครับ
โอเคเรานอนกันเลยนะครับ บู ได้ยินเสียงอะไรปะ ได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยินแต่เสียงตุ๊กแกนะตอนเนี้ย เฮ้ย
หรือ เฮ้ย
ไม่ใช่
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันดังมาจากไหนไม่รู้พี่ ใครร้องไห้ เหมือนเสียงใครร้องไห้เลย เราเข้ามาเราเข้ามา เสียงอะไรวะ เราก็ให้ผมพี่ ช่วงว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวก่อนเสียงอะไรมาจากไหน โอ้ ได้ยินปะ
อะไรนะ
เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรวะ
ดังมาจากบนที่นอนพี่ เดี๋ยวเราฟัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสียงแม่งโอ้โห
เสียงหายไปแล้ว
ใช่ เสียงอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่า มีอะไรไหมเจนเจ
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นมีอะไรเลยเจนชัย
แต่ลมมาแรงมากเลย
ใช่
ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินนะ
ใต้ห้างก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มีไหมเจนชัย
พี่
ฮะ
เสียงเหมือนเสียงจะเดิน อยู่ใต้ห้างเหรอไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินป่ะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
ไหนอะ
มันทำไม่ได้ตรงไหนวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเจนชัย
เสียงของมันร้องไห้พี่
ใช่ ไหนวะ ส่องลงไปใต้ห้างก็ไม่เห็นเจออะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เจอไหมเจนชัย
เสียงเหมือนคนร้องไห้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรพี่
ไม่รู้ เสียงเหมือนคนร้องไห้เลยนะเจนชัยเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่เห็นเจออะไรเลยวะ ก่อนนอนเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ เสียงตุ๊กแกก็ร้องอีกเจนชัย
รู้
ฮะ
ไปขอไฟฉายของไหนพี่
อยู่ข้างบน
ข้างบนด้วย
ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย เจอไหม ไม่เห็นเจออะไรเลยวะ ใต้ห้างก็ไม่มีนะเจนชัย
ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเจนชัย
ตัวอะไรพี่
ไม่รู้ ได้ยินเสียงแปลกๆว่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีคนมาร้องไห้ใต้ห้างนะ
ใช่เหมือนได้ยินเสียงคนร้องไห้เลย
ที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้มันเป็นป่าลับแลนะครับผม
ใช่ครับ
เป็นเขตของป่าลับแลนะ ที่ได้ยินเสียงคนมาร้องไห้นะ
เออ
ท่านผู้ชมลองกลับไปฟังดีๆนะครับผมกล้องผมน่าจะจับไปได้นะครับ
เฮ้ยอะไรวะ เจนชัยเจออะไรปะ
รู้
ฮะ
วิ่งมา เสียงผู้หญิงอะพี่
เหรอ ใต้ห้างก็ไม่เจอนะเจนชัย
ไม่รู้อะพี่
เฮ้ย
ผมไม่เจอ
เสียงเงียบไปแล้ววะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะเจนชัยนะ โอเคครับตอนนี้เสียงก็เงียบไปแล้วนะครับ
เสียงเงียบแล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้เหมือนมีคนมาเรียกแถวข้างล่างเนี่ยพี่
มันเหมือนมีคนเหมือน
มันร้องไห้นะ
ใช่เสียงร้องไห้อะ
เสียงร้องไห้ท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย
ก็ถ้าผมถ่ายแล้วมัน
ไม่ติดอะไรยังไงก็อย่า
ถ้าผมถ่ายแล้วทำให้ท่านผู้ชมมึนหัวก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เมื่อกี้มันตื่นจริงๆนะพี่
อะไรวะ
คือแรกผมได้ยินมีคนมาเขย่าต้นไม้นะ แต่คืนนี้เหมือนมีคนมาร้องไห้อะพี่
ใช่ครับคืนนี้ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เลยนะเจนชัย
ใช่
โอ้โหแบบนี้ เฮ้ย
ไม่รู้กล้องจับเสียงได้หรือเปล่านะ
เราก็ไม่เจอด้วย นี่ก็อยู่ในป่านะ
ใช่
ใครจะเข้ามาในป่าแบบนี้
ลมแรงด้วยพี่ลมดีด้วย
ใช่ครับลมแรงมากครับ
โอเค
เฮ้ยเจนชัย
เสียงเงียบไปสักพักแล้วนะ
สุด เสียงคล้ายๆเสียงผู้หญิงเลยนะเมื่อกี้นะ เงียบไปแล้วว่ะ
ไม่เหมือนมันยืนร้องไห้ใต้ห้างอะพี่แต่ว่า
ใช่
พอส่งยังไงก็ไม่เจอ
ไม่เจอครับนี่ส่องไปใต้ห้างก็ไม่เจอนะเมื่อกี้ เดี๋ยว เนี่ยครับ ไม่มีนะครับนี่ใต้ห้างแล้วเนี่ย
พอส่งลงไปยังไงก็ไม่เจอมัน
ใช่ครับ
เหมือนมันยืนร้องไห้อะพี่เหมือนมันจะมาขอความช่วยเหลือนะ
ใช่หรือเปล่าเจนชัย โอเคครับ ตอนนี้เสียงก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าเป็นเสียงอะไรเนาะ
ใช่
แต่คล้ายๆเสียงผู้หญิงร้องไห้เลยนะครับ โอเค
โอเคท่านผู้ชมกับพี่บูลขอตัวนอนก่อนนะครับผม
ใช่ครับเจนชัยเมื่อกี้เราได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้เนาะ
ใช่ครับ
เสียงแบบโอ้โหแบบน่ากลัวมากครับ
ส่งยังไงก็ส่งไม่เจอพี่
ใช่ เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะแต่เราก็ค้นหาเสียงแล้วนะว่า มันคือเสียงอะไรกันแน่นะแต่เราก็ไม่เจอนะ โอเคครับ เดี๋ยว
เจอกันคลิปหน้านะผู้ชมนะ
เจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวผมกับพี่บูลก็ขอตัวนอนก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำอีกหลายอย่างนะครับผู้ชมนะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
โอเค
ก็ขอบคุณที่รับชมผมจนจบนะครับผม
ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผมคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ
ผู้ชายนะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับพี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนนะครับ น้องพี่บูลเนาะ
ใช่ครับผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วเจนชัย
แต่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงจริงๆนะพี่นะ
เมื่อกี้เราก็ ก่อนจะนอนเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนนะครับ
โอเคพี่ ไปสวัสดีครับ